นายกรัฐมนตรีปลื้มขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ ที่ทำให้ประเทศไทยครองที่ 1 ในอาเซียนด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ คุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เปิดเผยถึงการจัดอันดับรายงานการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า Sustainable Development Report SDR รายงานการศึกษาและก็ประเมินความก้าวหน้าในการขับเคลื่อนของแต่ละประเทศนะคะ บอกว่าประเทศไทยจัดอยู่ในอันดับที่ 44 จากทั้งหมด 163 ประเทศค่ะ แล้วก็เป็นอันดับ 3 ในเอเชียรองลงมาจากญี่ปุ่น อันดับ 19 แล้วก็เกาหลีใต้อันดับที่ 27 และที่สำคัญนะคะเป็นอันดับที่ 1 ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 5 ปีติดกันนะคะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีส่วนต่อความพยายามขับเคลื่อน SDG ด้วยการผนวกเป้าหมายการพัฒนาระดับประเทศผ่านความเชื่อมโยงทั้งยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติทั้งฉบับที่ 12 แล้วก็ฉบับที่ 13 ด้วยนะคะ ร่วมกับการทำงานกับภาคประชาสังคม ภาคเอกชนทำให้ SDG Index ของประเทศไทย อยู่ในระดับต้นเมื่อเทียบกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและเอเชียใต้ จากการจัดอันดับหลายปีซ้อนนั่นเองนะคะ แม้ว่าการบรรลุเป้าหมาย SDG 17 เป้าหมายจะต้องใช้เวลาแล้วก็มีปัจจัยแวดล้อมหลายส่วน แต่รัฐบาลมีความมุ่งมั่นพยายามขับเคลื่อนเป้าหมายในการพัฒนาเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ของคนไทยทุกคน และที่สำคัญนะคะ ก็เพื่อความยั่งยืนของประเทศนั่นเองค่ะ